I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องโมโตสกิวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Suzuki GSX R 1000 นะครับผมเป็นสวัสดีพี่เจ้าของรถก่อนดีกว่า สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เอาอะไรมาครับพี่
เป็น Suzuki GSX K7 ครับผม
K7
ใช่ครับ
คนอาจจะงงว่า K กับ L ต่างกันไงครับพี่ช่วยอธิบายคร่าวๆถามชื่อพี่ก่อนดีกว่าพี่ชื่ออะไรครับ
K กับ ชื่อโจ้ครับผม
พี่โจ้นะครับผมอ่ะอยากจะให้พี่เลือก
ใช่ครับ ถ้าวัดถึงการแตกต่างก็จะแตกต่างแค่โฉมเนาะ
ครับพี่
โฉมมากกว่าโฉมเนี่ยมันจะ ถ้าพูดถึงโฉมนี้มันจะมีแค่2ปีก็คือปีเป็นปี07กับปี08
ครับผม
ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น09ปุ๊บก็จะเปลี่ยนโฉมอีกโฉมละ
อืม
หน้ามันก็จะแบบเหมือนไฟเหมือนไฟอินซีหน่อย
เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูแล้วกันให้จะได้เข้าใจง่าย
โฉมนั้นจะถึงมัน L6
L6
ใช่ แต่ L6 เขาน่าจะมีเขาบอกว่ามี
ครับพี่
ABS มาให้มั้งอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะ
อ๋อ
อันนี้ที่เขาพูดมา แต่ว่าโฉมนี้มันก็คือมันจะไม่มีABS ไม่มี traction เลย
ดิบดิบ
มีแค่ดิบๆ มีแค่โหมด ABC ให้แค่นั้น
อืมคือโหมดการขับเฉยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือโหมด แรง A ก็คือแรงเลยแต่ว่า
ครับ
B ก็ soft ๆหน่อย C ก็คือขี่หน้าฝน
อ่า
แต่ในความรู้สึกของผมก็คือ
อ๋อ
B กับ C แม่งก็ไม่ต่างกันเลย
ไม่ <chuckles>
ใช่แต่ว่าคือสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยมันก็ A เลย
ครับผม
ประมาณนั้นครับผม
ก็คือที่สมัยก่อนเขาบอกว่าขี่ซูมันจะดิบๆเป็นจริงใช่ไหมพี่ก็คือเรื่องจริงเลย
ใช่ก็คนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซูแต่
อือฮึเพราะมันไม่มีอะไรเลย
ใช่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าผมขี่น่ารักนะ
อ่า <chuckles>
ผมขี่ไม่เร็ว
โอเคครับพี่
<laughs>
feeling เป็นไงครับพี่เคยขับตัวพันยี่ห้ออื่นบ้างไหมครับผมจาก
feeling ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ขี่พวก Ninja 300นะ
ครับพี่
คือตอนแรกคือครั้งแรกขี่300แต่ที่ว่าเห็นรุ่นพี่เขาอยากเขาขี่ตัวพันกันไอ้เราก็เลยอยากเฮ้ย
ขยับซีซี
อยากขี่ตัวพันบ้างอยากเอาซีซีบ้าง ก็เลยคิดในใจว่า ตอนแรกก็มองพวกค่าย Honda ไว้พวก CBR พันพวกนี้แต่ว่า
ครับผม
มีอะไรหลายอย่างพอมาเจอคันนี้ปุ๊บเอ้ย ถ้าคิดในใจว่าถ้ากูขี่คันที่มันไม่มีความปลอดภัยได้คันอื่นกูก็น่าจะขี่ได้ประมาณนั้น
<chuckles> ท้าทายตัวเองไปเลย <chuckles>
ใช่ถ้าทำเองเลยก็คือถ้าเกิดเอาสุดๆไปเลยดิบๆไม่มีอะไรเลย
ดิบ
ถ้ากูขี่คันนี้ได้คนอื่นกูก็ขี่ได้สบายๆ
ๆอ่า
ประมาณนั้น
ครับผมก็เลยไปออกเจ้าตัวนี้มา
ใช่ครับผม
ครับผมตอนนั้นพี่ออกเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับพี่
มือสองครับซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ
ปีไหนครับพี่ตอนพี่ซื้อ
ประมาณปีที่แล้ว
ปีที่แล้วอ๋อ
ใช่พอดีว่ารุ่นน้องเขาไปหามาให้ ไปหามาเจอใน Facebook อย่างเงี้ยแหละแล้วทีนี้แบบเฮ้ยพี่ลองดูคันนี้ดิ
ครับ
น่าจับจองนะแต่ก็ ซื้อมาก็ต้องมีแบบว่ามาเก็บมาเขาเรียกว่านะ
เก็บสภาพ
มา service เก็บสภาพของมันหน่อย
อ่าเซอร์วิสใหญ่ service
service ใหญ่นู่นนี่นั่นหลายอย่างเพราะตอนแรกพี่ก็กะแค่ซื้อมาแบบ
ครับผม
ขี่ทั่วไปสักเดือน2 เดือนแล้วก็ขาย แต่ที่ว่าซื้อมาแล้วพอเราเริ่มทำแล้วของแต่งมันก็เริ่มมาละนู่นนี่นั่น
เริ่มผูกพัน <chuckles>
เริ่มแบบเริ่มไม่อยากขายละ
เอาเงินเราไปเยอะแล้ว <chuckles>
ใช่เอาเงินไปเป็นแสนละ
โอ้โห
<laughs> ร้านที่ซื้อมาคือเขาเป็นช่าง
อ๋อ
เขาทำรถพวกนี้แหละแต่คือเขาขายเจ้าของรถขายเองก็เลยเอามาซื้อ
เขาก็ไม่ ได้ service อะไรมาให้แต่ถ้าเกิดซื้อกับร้านที่ขายรถมือสองอยู่แล้วเนี่ยเขาจะ
ใช่
service เก็บอะไรมาให้
ใช่ครับประมาณนั้นแต่เราก็คือเรามาเก็บสภาพเองบางทีใช่ครับผม
ประมาณหนึ่ง อันนี้เรามาเก็บเอง โอเคครับพี่ลองไล่อะไหล่แต่งดูแล้วครับผม
อะไรแต่งจะเริ่มตรงไหนก่อนดี
ชุดหน้าก็ได้ครับพี่
ชุดหน้าครับเริ่มจากเอาเป็นชิลก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ชิลนี่จะเป็น MRA
MRA
MRA นะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าชิลก็จะได้มาลำบากมาก
ตอนออกมาพี่ไม่ใช่ชิวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ชิลนี้เป็นชิลแบบโล้นๆแบบชิลแบบ
อ๋อ
Shopee Lazada นึกออกไหม
อ่า <chuckles>
ประมาณนั้นอ่ะ
ครับผม
แล้วแบบพี่จะคือพี่ชอบทรงที่มันโหนกๆขึ้นมาหน่อยเพราะให้ดูแบบมันขี่เหมือนนิดหน่อยเพราะว่าใส่ชิลเดิมปุ๊บมันดูเหมือนเราเอาหน้ารับลมเต็มไม่
ได้ ดูเต็ม ครับ
ตัดลมให้เรา
อ๋อถ้านี้ปุ๊บมันจะเลยพี่ไปเลย
แต่อันนี้คือมันก็เลยมันก็ดูสวยขึ้นเวลาขับขี่เวลาแบบถ่ายมุมกล้องก็ดูสวยขึ้น
ครับผม
ประมาณนั้นแล้วก็ เป็นอุกระจกแล้วกันอันนี้ งานทำมือ200 ซื้อเหล็กแย่งอันยาวอันหนึ่งอ่ะ
อืม แล้วพี่ก็มาเจาะเหรอ
มาตัดให้เขาตัดให้แล้วก็
เฮ้ย
เจาะแค่นั้นเองให้เขาทำมาให้
เหมือนเลยพี่ <chuckles> เหมือนแบบอุปกระจกที่ขายทั่วไปก็ทรงอย่างนี้เลย
ก็คือ ใช่แต่คือบางทรงก็จะเป็นแบบว่ามีไฟในตัวด้วยไฟปิ๊บปิ๊บปิ๊บของมันนะ
อ่า
แล้วก็
ก็เรื่องราคาชิวนี่เท่าไหร่ครับผม
ชิลตัวนี้จะอยู่ประมาณ ไม่ 5,000 ก็ 6,000 นี่แหละ
โอ้แค่ชิวเลยพี่โอ้โห
แค่ชิลเลยนะเดี๋ยวจำไม่ได้นะ จำราคาไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่า
อ๋อคือตรงรุ่น
ตรงรุ่นก็คือหาสุดทุกร้านเลยแล้วไปจบที่ร้านภูริ
โอ้โห เดี๋ยวจริงครับ
เขาหามาให้เขาบอกมันมีอยู่พี่มาเอาเลย
โอ้โห
ก็ขี่จากหน้าร้านใช่ไหมไปที่นนท์เลยแล้วก็จะมาพวกต่อมาก็เป็นชุดล่างแล้วกันเนาะ
ต่อแล้วพี่ ชุดล่าง
ชุดล่างก็จะเป็นปั๊ม Brembo
สองฝั่ง
สองฝั่งเลยเป็น Brembo M4 ของติดรถอะครับ
ครับ
ติดรถของพวก
อ๋อปั๊มพี่ไม่ได้เปลี่ยน
L ใช่แต่ปั๊มเดิมมันเป็นโตกิโกะ
อ่า
ปั๊มโตกิโกะสีดำๆเปลี่ยนเอา
อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนคือเปลี่ยนเพราะว่าเราอยากได้ feel แบบ Brembo หน่อย
ครับ
แล้วก็จะมาส่วนของสายถักเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่ะเห็นไหมพี่
อยู่ตรงนี้ สายถักเลยเป็นของอารักลี่
ครับผม
อารักลี่นี่ก็ทั้งคันเลย
คือสายถักเป็นของ
อารักลี่ทั้งคันเลย
อะไรที่ทั้งคันเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
ใช่ครับ ใช่
อ๋อประมาณเท่าไหร่พี่
น่าจะมีอยู่มาหลักหมื่นอยู่เหมือนกันแต่จำไม่ได้เพราะมันได้แพงที่สายนะมันจะแพงพวกข้อต่อหลายๆตัวมันจะมีต่อข้ามนู่นนี่นั่นสารพัด
หลักหมื่น ครับ อ๋อครับ
มันจะแพงตรงนี้มากกว่าแล้วก็มาข้างบนตรงนี้
เฮ้ยพูดถึงเรื่องจาน
ข้างบน
พี่เขาบอกดิบนี่ครับดิบมันคืออย่างนี้มันไม่มี
จาน
ABS ให้
ใช่
ก็คือจานกับปั๊มอย่างเดียว
ใช่ครับประมาณนั้น
โอเคครับพี่ ต่อเลยครับ
แล้วก็จะมาชุดบนเป็นแผงคอแผงคอก็เป็นตัวนี้IMA อันนี้เป็นร้านรุ่นพี่เขาสั่งจากร้านรุ่นพี่เอา
IMA เป็นอลูมิเนียมเหรอครับพี่
มันก็ไม่รู้เหมือนกันอลูมิเนียมเป็นอะไรแต่ว่ามันสวยดีเพราะตอนแรกก็ไม่ได้กะใส่หรอกคือด้วยที่ว่า
ครับ
เห็นแล้วมันเข้าตาไอเราก็ไปซนอ่ะเห็นว่าเราซนแล้วก็มาวางแปะไว้เอ้ยแม่งสวยว่ะพี่เอาเลย
เอาเลย
ประมาณนั้น
ประมาณเท่าไหร่พี่แผงคอ
แล้ว แผงคอน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 ป่ะจะไม่ผิด
8,500
8,500ถ้าจะไม่ผิดนะ
โหแต่สวยนะพี่ งานดีเลย
8,500แล้วก็จะมาเป็นแฮนด์
แฮน
แฮนด์ก็จะเป็นทรง แบบปรับได้นะ
อ๋อจับโช้ค
แฮนด์จับโช้คมันปรับได้นะคือจะปรับให้มันตรง
ครับ
หรือจะปรับให้มันหมอบลงไปก็ได้อยู่ที่เราไขน็อต
อ๋อปรับองศา
องศาใช่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นร้านรุ่นพี่เหมือนกันนะอยู่มัน5,500
5,500
ใช่แล้วก็
New Bike Shop เหรอครับพี่
New Bike Shop ใช่ร้านรุ่นพี่ครับ
อ๋อ
New Bike Shop ก็ให้รุ่นพี่เขาช่วย ทำให้ว่าเอ้ยมันขี่ง่ายขึ้นนะ
ครับ
มันไม่หมอบเกินไปก็ขับขี่ทั่วไป
ใช้เป็นชีวิตประจำวันได้สบาย
ใช่ประมาณนั้นครับแล้วก็จะมา คลัตช์จะเป็นโลโก้แดง
แบมโบ้โลโก้แดง
ใช่ครับผมโลโก้แดงตัวนี้เอามือสองมามือหนึ่งไม่ไหว
ครับผม <laughs> มือเอาถ้ารวมคลัตช์กับเบรกประมาณเท่าไหร่พี่สองฝั่ง
คลัตช์กับเบรกใช่ไหมคลัตช์อยู่ประมาณ8,500 8,500ถ้าเกิดอันนี้จะอยู่ประมาณ7,000
7,000
ใช่
โอ้ก็ไปคุยกันดูนะฮะ อ๋อคือคลัตช์พี่มีกระปุกด้วย
คลัตช์มีกระปุกด้วยแล้วเป็นคลัตช์น้ำมัน
อ๋อ คลัตช์น้ำมัน
ใช่ถ้าเป็น
เดิมๆมันคลัตช์น้ำมันนะพี่
เดิมๆคือคลัตช์น้ำมันครับจะมีแค่ K7 K8 เป็นคลัตช์น้ำมันถ้า K9 เป็นคลัตช์สาย แต่ข้อใช่ว่ามันก็กำง่ายนะมันก็แบบ
อ๋อ
มันก็ง่ายอ่ะมันนิ่มดี
ครับ
นิ่มกว่าทั่วไปก็โอเคแล้วก็จะมีพวกสายถัก สายคลัตช์น้ำมันเนี่ยก็ทำเป็นสายถักของอารักลี่ มาถึงนี่ต่อเข้ามานี่เลย
อืมคือเข้าทางถังน้ำมันไปเลย
ใช่ต่อใต้ถังน้ำมันแล้วก็ออกนี้
ปึ๊บ
ออกช่องนี้
ตรงนั้น
นี่อารักลี่นี่เขาก็ทำให้แล้วก็จะมีก็ไว้ก็อะไรอีก
ครับพี่ อ่ากาดแทนนะครับ
การ์ดแฮนด์ยี่ห้อ Racing อะไรเนี่ย อันนี้ก็ได้มาจากร้านรุ่นพี่เหมือนกันนี่อยู่ประมาณ 3,500 อะไร3,500
Racing Factory 3,500 สีน้ำเงินเข้ากับรถเลย
3,500ใช่ครับ สีน้ำเงิน ใช่แล้วก็ปลอกแฮนด์เป็นอารันเต้
ลายดาวนะครับสีเทา
เพราะว่าตอนแรกเคยใช้ของโนมิโนแล้ว มันรู้สึกเปื่อย
อ๋อมันเปื่อยง่าย
เปื่อยเร็วดีเปื่อยง่ายทีนี้รุ่นพี่เลยบอกว่าลองเปลี่ยนดูไหมเป็นอารันเต้ดู
อืม ครับ หนึบ
หนึบก็คือชอบเลยก็เลยแบบหลังจากนั้นมาคือเลิกใช้โนมิโนก็มาใช้อารันเต้แทนแต่ว่า
<laughs> อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคน
คือการใช้งานแต่ละคนใช่เพราะว่า
ว่าเข้ากับใครบ้างนะครับพี่
ตอนแรกก็คือใช้โนมิโนมาก่อนแล้วทีเนี้ยทุกคันเลยแต่ทีนี้พอมาเจออารันเต้ปุ๊บเปลี่ยนความคิดเลยมาอารันเต้แล้วใช่ราคาก็เท่ากันแต่ว่าแค่
ดีกว่า
อารันเต้คนใช้น้อยกว่าส่วนมากก็เน้นถ้าเน้นแมนก็โนมิโนถูกไหมเขารู้จักนามโนมิโนแล้วก็จะมาในส่วนของ
อ๋อ ครับ ต่อเลยครับพี่
ฝาถังเป็นของ TWM
ฟ้าทางไอตัวนี้ผมเคยเห็นในกลุ่มเขาแต่งกันแล้วเขาบอกว่าน้ำมันเข้าจริงไหมพี่
ต้องดูว่าเราใช้กันแบบไหนใช่แต่ว่าของพี่ก็ใช้ทุกวันมันก็ไม่เห็นมีเข้านะ
อืมเขาบอกว่า เปลี่ยนฝาถังแต่งแล้วน้ำเข้า ไม่เข้าใช่ไหมพี่
ไม่เข้าเพราะว่าใช้ทุกวันเนี่ยอย่างเช่นพี่ก็แบบบางคนก็แกล้งบ้างก็เอาอะไรมาหยอดหยอดใส่บ้างเนี่ยอันนี้คือน้ำมันนะไม่ใช่อะไรนะน้ำมัน
<laughs> เออน้ำมันล้วนๆนะเปิดมานี่คือน้ำมันนะ
พี่ก็ น้ำมันล้วนๆนะ น้ำมันล้วนๆบางคนก็ชอบแกล้ง ทุกอย่างเลยไม่ได้แพงเพราะไอ้นี่นะแพงเพราะไอ้นี่
อ๋อไฮโทโตบิด
เพราะตัวบิดอย่างเดียว
<laughs>
พี่ก็บอกว่าแพงเพราะตัวบิด
ที่แต่งไม่ได้เพราะสวยเพราะว่าให้มันใช้งานได้ง่ายด้วยเราไม่ต้องดึงกุญแจมาแล้วมาเปิดตรงนี้
ใช่ แล้วเอาดึงกุญแจมาเพราะว่าบางทีแบบขี้เกียจ
อืมเสียเวลา
ปิด off run ปุ๊บแล้วก็เปิดถังเลย
ง่ายกว่า
ประมาณนั้นแล้วก็จะมาของ
ต่อเลยครับพี่
อะไรอีกอะ
เกียร์โยงไหมครับ
เกียร์โยงเกียร์โยงเป็น
เกียร์โยง
RSV
RSV
ตอนนี้จะอยู่ประมาณ5,500
5,500
ใช่ครับ
ก็คือตำแหน่งเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับพี่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิม
ก็คล้ายๆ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 เดิมนิดนึง
ตำแหน่งวางเท้าเราก็ คล้ายๆเดิม
Feel คล้าย feel เดิมหน่อยนิดนึง
อืม
แต่ก็โอเคก็ขี่ง่ายขึ้น
ครับผม ขี่ง่ายขึ้น
แต่แค่ไม่ชอบแค่ว่ามันพับไม่ได้เฉยถ้าหักหักคือหักเลย
อ๋อ <laughs> ปกติ
ประมาณนั้น ล้มนี่คือหักเลย
เดิมมันพับได้
แต่ชอบเคยไปถามของพวกคาโมองคาโมอีพวกเนี้ยแต่มันไม่มีของ
ครับ
ใช่ก็คือเขาบอกเขาไม่ได้ทำก็เลยโอเคไม่ได้พี่ก็ RSV ก็ RSV ไป
โอเค
ประมาณนั้นแล้วก็จะมาสายถัก สายถักของปั๊มหลัง ก็เป็นอารักลี่เหมือนกัน
อืม
ก็คือเป็นอารักลี่เติร์ทั้งคันเลย
ก็คือเดินสายถักของอาร์ลี่หมดเลยคือไล่ลมเหรอพี่
ใช่ครับ ไล่ลม
เพื่อการ service อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อืม
ถึงเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอันนึงนี่
อ่า
นึกออกไหมไล่ลมประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรนะ <laughs> แต่จำไม่ได้ราคากี่บาท
แค่นี้
แต่จำได้กี่บาทไม่รู้แพงเพราะอะไร
อืม ครับพี่
แล้วก็จะมาส่วนของท่
ท่อ SC Project
อนี้ก็จะเป็น แบบ SC อันนี้ SC แบบ
โอ้โห
ไม่ได้แท้นะ ถ้าแท้ก็ไม่ไหว
เป็น ฟูครับหรือ slip-on
จะบอกว่า full ก็ได้เพราะว่า
คอก็เดินมาเหรอพี่
ที่ตัด คอเดิมครับแต่ว่าเรามาตัดตัว servo
ครับ
ออกก็เลยมันเหมือนต่อตรงออกมาเลย
อืม
อารมณ์เหมือนคล้ายๆ full แต่มันก็ full เปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนจะดูกัน
<laughs> พูดไม่ถูกเหมือนกัน
แต่พูดไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อตรงปลายมันก็จะเป็นตะข่ายเหล็ก
ใช่
กันหินกันเศษอะไรเข้าไป
ใช่ครับผมแต่ก็เข้าเหมือนเดิมแต่ดูแล้ว ยังก็เข้า
<laughs> ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันท้ายคลิปแล้วกันเอามาล้อก่อนพี่ล้อ
ล้อเป็นล้อเดิมครับล้อเดิมจากโรงงานเลย
ชมพู
ชมพู
ตอนแรกเป็นสีทองพี่ที่ผมเห็น
สีทองใช่ครับสีทอง
อ๋อแต่พี่ทำเป็นสีชมพู
ใช่สาเหตุเพราะว่าน้องเคยนึกถึงนี่ไหมอารมณ์เดียวกับเคยเห็นสีไม้ไหมที่มันเป็นสีฟ้ากับสีชมพูอยู่ข้างเดียวกันนะ
อ๋อเคย
นึกออกไหม
สมัยประถม
พี่คือพี่คิดอย่างนั้นไง
อ๋อ
พี่คิดประมาณนั้นพี่ก็เลยเอามาเอ้ยมันน่าจะสวยดี
เออมันก็ดูตัดกันดี
ใช่มันน่าจะสวยดี
ฟ้าชมพู อ๋อมันเป็นแนวคิด
ประมาณนี้ ใช่เป็นแล้วแต่คนแล้วก็อันนี้ไฮไลท์นี่อารมณ์เหมือน
ในการทำสีล้อ
MotoGP ไหม สายน้ำมันเบรกหลังไม่มีอะไรมากเลยเป็นแท่งเฉยๆ
ครับ หลอก
<laughs> แท่งน่ารักแต่คืออารมณ์เหมือนแบบเหมือนนักแข่งหน่อย
เอาอารมณ์เอาอารมณ์
นิดนึง แค่รู้ว่ามันมีอะไรข้างใต้ฝาเลยเป็นแค่สายเฉย
เอาแล้วกระปุกน้ำมันเบรกอยู่ไหนแล้วพี่
กระปุกอะฮะก็คืออันนี้แหละกระปุกน้ำมันเบรก
อ๋อทั้งมันอยู่ในสายใช่ไหม
นี่คือ อยู่ในสายเป็นน้ำมันเนี่ยสาย
อ๋อแต่พี่ไม่ใส่กระปุก
ก็คือเรา ใช่ก็คือใส่อารมณ์เหมือนแบบนักแข่งอะ
อ่า
อารมณ์นักแข่งอะอันนี้เขารุ่นพี่เขาคิดมาให้
เฮ้ย เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ
รุ่นพี่เขาคิดมาให้
คือเอาน้ำมันใส่ในสาย
ใช่ใส่สาย
ให้สายมันยาวแล้วก็ใส่ให้มันเต็มสาย
ใช่ถ้าเป็นช่วงมันใสๆเนี่ยโอ้โหสวย
โอ้ผมก็จะ
สวยเลยอารมณ์แบบ
โหอย่างเท่เลย
มีอะไรมันมีอะไรถังใต้นี้เหรอประมาณนี้
อ๋อไม่มีอะไร
แต่ไม่มีอะไรเปิดมามีแค่สายเฉย
ก็ผมโช้คเป็นโช้คเดิมใช่ไหมพี่
ครับผม โช้คเดิมติดรถครับ
สีทองนะครับพี่
ประมาณนี้
แล้วก็
แล้วก็
มันเมื่อกี้จะข้ามอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ๋อนี่ไอ้กันรอยถัง
อันนี้
คาร์บอน
มันต้องบอกว่า แต่ก่อนถังมันไม่สวย พี่ก็เลยเอาถังไป
แล้ว
wrap
อ๋อแรป
เป็นคาร์บอนทั้งอัน
คาร์บอนทั้งถังเลย
ใช่ครับ wrap หมดเลย
อืม
ก็ถามว่าสวยโอเคก็โอเคชอบอยู่
โอเคพี่สวยเลย
พอตอนแรกตอนที่ใส่ wrap ถังมาแล้วพี่ได้ fairing ชุดนี้มาใช่ไหม
ครับ
จะดูว่าสีไอ้มันสีมันต่างกัน
ชุดสีพี่เบิกมาใช่ไหมพี่
ชุดสีน่าจะอยู่ประมาณ20,000ได้นะ20,000
20,000
เกือบ3แหละของเกือบ3ประมาณนี้
เพราะว่าของเดิมมันสภาพไม่สวยแล้วพี่ก็เลยเบิกใหม่หรือยังไงครับ
ต้องบอกว่ามันแตกมันหักอะไรบ้างมันโป๊ะอะไรมาบ้างไง
อ๋อก็คือตัวใส่น็อตอะไรมันไม่มีอะไรเงี้ยมันหักไปเงี้ยพี่
อย่างที่บอก ประมาณว่า fairing มันหักพอเขามาแบบโบ๊ะๆอย่างเงี้ยแล้วคือแบบด้วยที่เราอยากก็อยากให้รถเราดูดีประมาณนี้เราก็
ก็เลยเก็บ
เก็บรายละเอียดหน่อยดีกว่า
อ๋อ โหโดนขนาดชัดใจไม่รักนี่ก็ทำไม่ได้นะ
แล้วก็ ใช่ถ้าใจไม่รักก็ทำไม่ได้นะ
<laughs> โอเคเรือนไม้หมดอะไรอย่างงี้มีอะไรบ้างไหมพี่
เรือไม้ใช่ไหมครับก็จะมีให้ดูโหมดก่อน
ก็คือหมดมันไม่มีอะไรเยอะนะเพราะมันดิบอ่ะ
ไม่มีอะไรเยอะนะ ปึ๊บเนี่ยสมมติเราสตาร์ทถ้าเกิดสตาร์ทเลยเนี่ยมันคืออยู่โหมด A แต่ถ้าเรามากดเนี่ยค้าง
ครับ
ปึ๊บ มันก็มาโชว์นี้ละ อยู่ตรงนี้ A ใช่ไหมเอามาฝั่งนี้ A มันเป็น A ใช่ไหม
ครับ
มามันก็เป็น B
อืม
B ก็คือแบบทั่วไปน่ารักน่ารัก C ก็หน้าฝน
ครับ
ประมาณนั้นไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้โหมด
หน้าฝนก็คือตอนนี้ที่ขับมา
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ขี่มาคือ A ลืมดู
เออ
เมื่อกี้ก็ท้ายก็ปัดไปทีนึงลื่นหน่อย
ซัดแล้ว
ประมาณนี้ก็มีแค่นี้โหมด
อืม
ไม่มีอะไรมากเลย
ก็คือซูไม่ต้องไปดูหมดเลยเพราะมันไม่มีอะไรเลย
ไปดูอะไรเยอะ ใช่เพราะสตาร์ทครั้งแรกมันคือ
มันดิบๆเอเลย
A เลย ใช่ครับ
ครับพี่อ๋อมีการสะบัด
การสะบัดติดรถครับผมเป็นติดรถ
ติดรถมาให้ด้วย
ที่เอาความจริงก็ตั้งแต่ขี่มาก็ไม่รู้มันใช้ยังไงเหมือนกัน
อืม พี่ก็ไม่ปรับอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ปรับอะไรเลยเขาบอกเป็นไฟฟ้า
อ๋อก็ปรับของมันเองเนี่ยเหรอพี่
ใช่มันคือถ้าความสามารถก็ปรับตาม ถนน
เออมันก็ไม่ได้ดิบขนาดนั้นมันก็ยังมีอะไรที่มันทันสมัยอยู่
ใช่แต่ว่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันพี่ก็ขี่อย่างเงี้ยปกติใช้งานอย่างเงี้ยปกติ
ถ้ามันปรับเองพี่ก็ไม่ต้องน่าต้องทำอะไรแล้วแล้วหรอมั้ง
ใช่แต่ว่าที่คิดไว้ตอนแรกก็กะจะเปลี่ยนแหละแต่เปลี่ยนเป็นแบบพวก Öhlins หรือไม่ก็ประมาณนี้แต่ที่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ก็เลยเบาลงก่อนเรื่องการแต่งรถ
แค่เติมน้ำมันนี่ก็จุกแล้ว
แค่เติมน้ำมันก็จุกแล้วแค่น้ำมันนี่มันก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกอยู่
โอเคเฮ้ยมีกันล้มด้วยไหมครับพี่
ไม่ลงไม่ กันล้มไม่มีครับ
อันนี้เป็นคือ
ก็คือไม่มีโล่งๆเลย
ไอตัวนี้คืออะไรพี่
อันไหนเอ่ยอันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้จะเป็นกันแข้งครับ เป็นกันแข้ง
อ๋อ กันแข็งอย่างเดียว
อย่างเดียวมันมากับเจ้าของเดิมเขาแถมมาให้
อ๋อ
เป็น
แต่กันล้มไม่ได้ใส่เป็นกันแข้งอย่างเดียวเพราะกันล้มมันต้องติดตรงนี้ใช่ไหมพี่
อันนั้น ใช่ กันล้มอยู่ตรงนี้แต่ตอนแรกใส่อยู่เหมือนกันแล้วทีนี้ไปทริปไงแล้วคือฝั่งโน้นอ่ะคือใส่กันล้มมายาวๆหน่อยใช่ไหมแล้วที่ไปทริปปุ๊บมันบินกันล้มบิน
กันล้มหลุด
นึกออกไหมกันล้มบินออกจากรถ
โอ้โห พี่ขี่เท่าไหร่นี่
ก็ที่ว่าตอนนั้นคือไปทริปนครนายกแล้วอารมณ์เหมือนว่าเราเพิ่งหัดขี่
อ๋อซัดนิดนึง
ก็หัวหน้าที่บอกว่าไปไม่เร็ว80ไป100 80 100แต่ด้วยความที่ว่าเราก็อยากถ่ายคลิปเราก็ติดกล้อง GoPro ใช่ไหมเราอยากถ่ายคลิปรุ่นพี่ทุกคนใช่ไหม
ครับ
หันไปข้างหลังปุ๊บเอาอยู่กูอยู่คันสุดท้ายแล้วนี่หว่าหันไปข้างหน้าปุ๊บติดไฟแดงพวกไปหมดแล้วทำไงได้เราก็ต้องซัดตามไปทันอยู่ตรงไฟแดงเกือบจะเข้านครนายกแล้ว
แล้วก็ ซัดตาม แต่
ก็จำได้ว่า270 275
<laughs> กันล้มหายไปเลย
กันล้มหายไปเลยค่อยดูอีกทีเอ้ากันล้มไปไหนวะหายคือฝั่งนี้หายไอ้ฝั่งนี้อยู่เพื่อที่ว่าอย่าให้เหมือนกันก็เลยถอดแม่งเลย
<laughs> อ๋อพี่ อ๋อสองฝั่งอ๋อ โอเค
ประมาณนั้น
มีอะไรไหมครับพี่
ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
คลิป
อ๋อ quickshift เป็นแต่งครับเป็นของ ECU Shop
เดิมไหมครับ แต่งใช่ไหมครับพี่ ECU Shop
ใช่เดิมๆมันจะไม่มี quickshift ให้
เดิมๆไม่คลิปใช่ไหมพี่
ไม่มี quickshift เลยครับ
อืม
ก็คือกำคลัตช์เข้าเกียร์ปกติอันนี้เราไปใส่เขาใส่มาให้ต่างหากเรารู้สึกว่ามันเตะแล้วมันเตะง่าย เตะแบบลื่นๆอะเตะปึ้ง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 มันก็ง่ายดี
ทั้ง up ทั้ง down เลยใช่ไหมพี่
up อย่างเดียวครับไม่มี down
up อย่างเดียวไม่มี down
แล้วก็กำคลัตช์เหมือนเดิมโซ่ RK ปกติถ้าเป็นลูกไฟก็จะเป็น5525ใช่ไหมแต่ของเรานี่ของนี้เขาถามแล้วว่าต้องใช้530
อืม
530มันก็จะใหญ่กว่าเดิม
ก็คือใหญ่ขึ้นมาเดิม
เยอะขึ้นมาเลยใช่มันจะมีแค่รู้สึกว่าเขาบอกจะมีแค่2สีมันคือมีสี standard โรงงานกับสีทอง
พี่ก็เลยสีทอง
เอาเลยเอาสีทองเพราะมันน่าอย่างนั้นก็ไม่เหมือนโรงงานหน่อยคือให้มันมาตัดกับตรงนี้แต่ที่ว่าตอนนี้มันเละ มันก็ไม่ตัดละ
แล้วก็เลยดูไม่สวยแล้วตูดมดก็เดิม
ใช่ เดิมครับ เดิม
ๆคือถ้าเอาตูดมดออกนี่มันมีเบาะเอามาใส่ใช่ไหมพี่
เอ๊ะ มีเบาะให้ครับมีเบาะให้ตอนถ้ามาเดิมมันจะมีเบาะของมัน
อืม
แล้วก็พักเท้าเอาออก เพราะว่า
พักเท้าซ้อนคนซ้อนเอาออก
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว ขี่คนเดียวถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงขี่ซ้อนก็เข้าไปใส่
ก็คือถ้าดูที่ผมก็เหมือน ZX สีขาวอ่ะ
อ่า
พี่สีขาวอ่ะเอาเท้าหลังออกเหมือนกัน
ใช่
<laughs> สายขับคนเดียว
อารมณ์ สายคนเดียว
อ๋อไฟเลี้ยวมันก็เป็นแบบนี้
ไฟเลี้ยวคือนี่เลยนี่ใช่เดี๋ยวให้ดูว่า
อืม
ติดก่อนนะ
เละนิดนึงครับวันนี้ฝนตก
ก็จะมานี้ไฟเลี้ยว มันอยู่ในตัวมันแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เบรก แต่ข้างหน้าไม่มีนะข้างหน้าไม่มี
เอาแล้วไฟเลี้ยวหน้าอยู่ไหนครับ
มันเป็น มันจะเป็นไฟเลี้ยวที่มันอยู่ในกระจกของมันในตัวมันเลยอะนึกออกไหม
ถ้าเกิดถอดกระจกออกก็จะไม่มีไฟเลี้ยวเลย
ไม่เลี้ยวเอาต้องไปหาที่อุปกรณ์เป็นไฟเลี้ยวมาใส่
อ๋อ
หรือไม่ก็ไปหาไฟ เล็กๆอะไรก็มาติดตรงเนี้ยให้ดูมันเป็นไฟเลี้ยวหน่อย
เพราะตรงนี้มันเป็น ram air มันไม่ใช่ไฟเลี้ยว
ใช่นี่คือแรมแอร์แรมแอร์ ประมาณนี้
แล้วนี่ไฟอะไรพี่ไฟหรี่ครับ
ไฟหรี่ครับ
เอ้ยติดอยู่อ๋อไฟหรี่ชมพู
ติดนะ มันต้อง ชมพู ตอนแรกจะมองเป็นสีม่วงอะไรมันไม่ใช่เป็นชมพูเฉยเลย
<laughs> โอเคฟังเสียงท่อกันก็ได้ครับผมไม่ต้องลั่นมากก็ได้พี่
ได้ครับ ใช่เขาจะด่าเรา
เดี๋ยวเขาจะว่า นี่อยู่พื้นที่สาธารณะนะ
ยาลูกค้า
เปิดแค่สักหน่อยก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ คอเท่าไหร่เนี่ยพี่
2.5 ครับ
2.5โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่
ใหญ่
โอ้โห สี่สูบ
4 สูบ
2.5
เป็น 2.5 ก็มันหน่อยตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นปลายยาวแหละแต่ทีนี้
ก็จะลั่นๆหน่อย
หาปลายยาวแล้วมันต้องไปหาไอ้ตัวพักเท้าอ่ะมันต้องมีรูๆใช่ไหมแต่คือพักเท้าเนี่ยที่มากับรถอ่ะไม่มีรู
ครับ
เราต้องไปหาพักเท้าที่มีรูก่อน
อ๋อเพื่อจะมารัดท่อ
เพื่อมารับท่อใช่
พี่ก็เลยตัดปัญหาเอา
อะไรอย่างกระป๋องก็ได้
ท่อสั้นไปเลย
สั้นๆจบเลยไม่ต้องมีรูก็ได้
ไม่ต้องมารัด
ก็ถ้าเกิดตำรวจก็เจอก็สวัสดีครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อน
<laughs> ทำใจ ทั้งกระจกทั้งป้ายทะเบียนโอ้โหนี่ก็มันก็ต้องทำใจนะครับถ้าเกิดเรา
ใช่ถ้าใจรักก็ทำใจ
ขับแล้วก็ ใช่แต่เราต้องทำใจให้พี่ฝากถึง คนที่เขาอยากจะเข้ามาขับบิ๊กไบค์อยู่ในวงการบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยครับอยากจะมีอะไรให้แนะนำเขานิดนึงครับพี่
ก็ คนที่จะหัดขับบิ๊กไบค์ครั้งแรกผมแนะนำว่าอย่าห้าวดีกว่า
อ๋อ
อย่าห้าวเป็นไม่ได้ก็คือรักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเห็นเพื่อนเปิดปุ๊บไปเปิดปุ๊บมาเราไม่ต้องตามเขาหรอกถ้าเราไม่ไหว
ครับ
ให้เราแบบว่าขี่ที่เราไหวรักษาชีวิตไว้เผื่อเรากลับไปเจอครอบครัวเราดีกว่า
อ๋อ
ประมาณนี้
คือถ้ารถมันได้แค่ไหนเราไม่ต้องบิดสุด
ไม่ต้องบิดสุดครับผมเพราะว่าภาพตัวอย่างมันก็มีหลายคนเนาะอย่างว่าก็คือบิดสุดคนอุบัติเหตุบ้างเสียชีวิตบ้างก็มีเห็นหลายๆอย่างแต่ที่ว่าที่มองคือเราขี่ที่เราไหวเพื่อนเราไปไหนสุดท้ายถ้าเพื่อนมันจะรอมันก็ต้องรอเหมือนเดิมเราก็มาเจอกันสุดจุดหมายปลายทางเหมือนเดิม
ประสิทธิภาพมันก็ได้ <laughs> ครับพี่ <laughs> คือเราไม่ทางเหมือนเดิมก็อยากให้พี่ฝากช่องทางการติดตาม Facebook เพจหรือว่าอะไรได้เลยครับ
เฟซบุ๊กก็จะเป็นโจ้ศิริศักดิ์ครับผมก็เดี๋ยวให้น้องขึ้นรูปไปให้ก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวให้รูปทิ้งไว้ครับผม
ได้ครับผมแล้วก็กลุ่มที่พี่ขับมีกลุ่มแถวไหนครับ
ประมาณนี้ ก็จะเป็นกลุ่มโซนหลังรามอย่างเช่นกลุ่มหลังรามพาเพลินกลุ่มนี้
โซนหลังราม อืม
เลย
พี่กัสอยู่กลุ่มนี้ไหมพี่
พี่กัสก็ได้พี่กัสอยู่ยกล้อเรือ
อ๋อ
นี่ของแกอยู่นี่ ก็อยู่ด้วยกันแหละก็อยู่โซนเดียวกันหมดเลย
อ่า อยู่โซนเดียวกันอยู่ที่ราม
ใช่ถ้าเกิดเจอรามคันนี้ก็ถ้าเจอคันนี้แถวรามก็ทักทายได้อย่าด่าพออย่าตีหัวพอไม่มีอะไรมาก
อ๋อ ทักทายก็ได้ <laughs> โอเคครับพี่ก็ตอนนี้ก็สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ